Go, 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 go.
เดี๋ยวเรามาดูน้ำหนักวันที่ 242 นะครับ ก็ มีอาการเป็นไข้อยู่เลยเนาะ นะครับ 242 นะครับ มาดู น้ำหนักวันนี้กันเท่าไหร่นะครับ น้ำหนักอยู่ที่ 94.3 นะครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ
และเราจะได้เห็น คงไม่ลึกไปถึงอาการของธาตุเนาะ ร่างกายเราประกอบด้วยธาตุอะไรบ้าง นะ ใครบอกโบรอน คาร์บอน ออกซิเจน มีไหม กศนได้เรียนบ้าง นะเคมีได้เรียนบ้าง ไม่ได้เรียนขนาดนั้นเนาะ เอาง่ายๆพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนยาก ก็มีธาตุทั้งสี่นะดินน้ำไฟลม นะ ประกอบกันเป็นเราขึ้นมา แต่ว่าร่างกายนี้เป็นของเราไหม ใครว่าร่างกายนี้เป็นของเรายกมือ ฮะ
เดี๋ยวรังแตก ไม่ใช่รังแตกก็เช็ดกันจะตายเลย
นี่ก็เรียกมีอะไรนะ กูติน
อ่ะครับวันนี้เราก็มาที่สวนลุงแดงนะครับมะพร้าวน้ำหอม นะครับตอนนี้อยู่ด้านนอกครับกำลังเข้าไป นะครับ คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ดูทางขาเข้ามาไม่ค่อยมีคนเนาะแต่เข้ามาถึงร้านแล้วคนเยอะเลย โอเคครับก็ยัง นะครับเปิดรถก่อนนะ ก็ยังมีอาการเป็นไข้อยู่ นะครับแต่ว่าร้านนี้อยู่ใกล้ๆบ้านนะครับก็เลยมาได้ เดี๋ยวก็คงกลับบ้านไปนอนนะครับกินยามาด้วยกินยามาตอนขามานะครับไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลย ครับน้ำมะพร้าวนะครับสวนลุงแดงนี่นะครับ 100% ปลูกในพื้นที่เกษตรชั้นดีนะครับนี่น้ำมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะครับนี่ ตอนนี้ได้ที่นั่งนะครับก็มานั่งที่ซุ้มตรงนี้นะ ครับเดี๋ยวรออาหารมานะครับ
น้ำล้างดีก่อน
เดี๋ยวมาดูอาหารของสวนลุงแดงนะครับนี่ นะครับ อันนี้สั่งตำข้าวโพดมา2เลยนะครับ2จานเลย นะครับแล้วก็ข้าวผัด
ใช้มือหรือข้าวเหนียว
หมู นะครับแล้วก็ผัดไทย
ใช้ช้อนดิมือ
ไก่อบ โอ่งนะครับแล้วก็ตำปูปลาร้านี่ครับ
แกงเขียวหวาน
อยากกินปูได้ไหม
มีกุ้งครึ่งกิโลกรัม
นี่มันอ่าง
กุ้งเผา
ขามือหรืออ่างไข่
มาพร้อมทิชชู่นะครับ
ไม่ใช่นะน้ำนี่อ่างขายของนะอ๋อเนี่ย
สวัสดีครับก็วันนี้ ไม่ได้ออกกำลังกายแล้วนะครับก็ขอพักอีกวันหนึ่งดูอาการก่อน ไม่ถ้ายังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องไปหาหมอเนาะ นะครับเพราะเป็นทุกวันเลยนี่วันนี้ดูเสียงผมหายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีเหมือนอาการตัวเริ่มร้อนๆนะครับลุมๆจะเป็นไข้ นะแล้ววันนี้อาหารที่กินนะครับก็มี โปรตีนผมว่ามันไม่ถึงนะครับเดี๋ยวเราจะมีต้มไข่นะครับแล้วก็อาจจะเป็นทำไข่อะไรนะ ไข่ม้วนนะครับเอาไข่เป็ดมาทำนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตดูแคลอรี่ของไข่เป็ดฟองนึงก่อน ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้กินเท่าไหร่ไข่เป็ด แต่ว่าเดี๋ยวต้มไข่ก็น่าจะเป็นไข่ไก่5ฟองแล้วกัน นะครับไม่ใช่ แคลอรี่วันนี้จริงๆก็อาจจะเกินเนาะแต่ว่าก็อาจจะ เพิ่มอยากจะเพิ่มโปรตีนแล้วก็ไขมันเข้าไปนะครับช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายด้วย นะครับเพราะว่าวันนี้โปรตีนแทบไม่มีน้อยมากๆนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปต้มไข่กินก่อนแล้วก็มีไข่ม้วนเป็นไข่เป็ดนะ โอเคครับ นะครับก็วันนี้เปลี่ยนละเอาเป็นไข่ไก่5ฟองกัน นะครับผมจะทำไข่ม้วนนะครับ5ฟอง นะ ไปหาถุงก่อนถุงหมดนะครับถุงใส่เปลือกไข่ นี่ นะครับก็เป็นไข่ไก่ทั้งหมด5ฟองไม่เอาไข่เป็ดนะครับเพราะว่าดู ก็ไม่มีความจำเป็นเท่าไหร่คอเลสเตอรอลเยอะด้วยนะครับ ในไข่เป็ดนะครับ ก็สารอาหารเยอะกว่าจริงนิดหน่อยครับนิดหน่อยไม่ได้เยอะมากมาย ซึ่งผมดูเทียบแล้วไข่ไก่ก็โอเคกว่า นะครับ เดี๋ยวจะทำไข่ม้วนกันครับไม่เอาสุกมากนะครับไข่ม้วนตามสไตล์ไข่ม้วนอยู่แล้วเนาะ นะครับวันนี้ขี้เกียจกินไข่ต้มนะครับเอามากินไข่ม้วนแล้วกัน โอเคครับประมาณนี้เดี๋ยวเตรียมทำก่อนนะครับ ตั้งไฟ กันนะครับอันนี้ก็จะเรียกว่าเป็นมื้อค่ำมื้อดึกก็ได้นะฮะพอตอนนี้ประมาณสักเกือบ2 ทุ่มแล้ว นะครับผมก็คิดซะว่านะครับช่วงนี้ป่วยบ่อยๆนะครับโปรตีน เดี๋ยวจะกินไม่พอเลยเพราะวันนี้กินที่โปรตีนน้อยนะครับก็เลยลุกขึ้นมาทำไข่นะครับไข่ม้วนนะครับ แต่ว่าค่อนข้างสุกไปหน่อยเนาะ นะครับเพราะว่าใช้ไข่กะลำบากครับ5 ฟอง นะครับ5 ฟองทำเบอร์0ครับเป็นแบบนี้นี่น่ากินไหมเดี๋ยวเราก็จะมีซอสมะเขือเทศนิดนึงนะครับในการ กินไข่ม้วนของเรานะฮะ <coughs> จังสังเกตว่าเสียงมันไปแล้ว นะครับเดี๋ยวมีนี่นะครับวันนี้ฟ้าทะลายโจรเอาไม่อยู่นะครับไทลีนอลนะครับ500 มิลลิกรัมเท่านั้นนะครับ2 เม็ดนะฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานไม่ไหวนะครับนี่นะโอเคมื้อดึกของเรานะครับเพิ่มโปรตีนเข้าไปแล้วก็ไขมันดีนะครับ โอเคครับอ้อมีอีกอย่างนะครับผมก็ใส่ในส่วนของ น้ำมันมะพร้าวด้วยนะครับใช้ในการทำอาหารเนาะ โอเคครับประมาณนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวกินก่อนครับ